พอเราต่อจอยเข้ามาแล้วนะครับผมสังเกตเข้าไปที่ตรงsetting ของเกมนะครับ ตรง control เนี่ย มันจะมีรูปจอยนะครับผมก็คือบ่งบอกว่าเกมเนี้ยเราสามารถใช้จอยเล่นได้นะครับผมแล้วก็สามารถต่อจอยเล่นได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้พามาแนะนำการใช้จอยเกมมือถือนะครับผมกับเกมชื่อว่า Assolute Racing นะครับผมก็เกมนี้มีลูกค้าถามมานะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันก็สามารถใช้จอยเกมมือถือเล่นได้นะครับ โดยมือถือที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น iPhone นะครับ iPhone 7 Plus นะครับตัวนี้ iOS นะครับให้ดูไว้ก่อนนะครับ จะเป็น iOS เวอร์ชัน14.6 ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผม วิธีใช้กับจอยเกมนะครับง่ายๆก็คือถ้าจอยมันรองรับเนี่ย เราก็แค่ต่อบลูทูธนะครับผมเนี่ยแค่นี้ อันนี้ต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้วเราก็ สามารถไปเข้าเกมได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องลงแอป ไม่ต้องอะไรเลย แค่นี้เองครับผมต่อบลูทูธง่ายๆนะครับ กับเกม Assolute Racing นี้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตลองเล่นให้ดูสักเล็กน้อยนะครับผมให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ พอเราเข้ามาที่ตัวเกมนะครับเดี๋ยวเสียงดังนะครับ ผมลดเสียงนิดนึง ให้เราเข้าไปที่ ตรงนี้นะครับผม Racing นี้นะครับ ผมจะลองเข้าไปที่ Single Player นี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ Free Run นะครับ สนามนี้ก็ได้นะครับ พวกเมนูพวกนี้ต้องใช้การจิ้มหน้าจอนะครับผม พอเราเข้าเกมไปแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ option ของเกมนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า Control นี่นะครับผม ตอนแรกเนี่ยมันจะตั้งเป็นอันนี้ไว้นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นไจโรนะครับ เอาไว้แบบเอียงเครื่องแบบนี้ ทีนี้เราก็มาเลือกใช้เป็น รูปจอยเกมนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันรองรับจอย เนี่ย เห็นรูปจอยขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ ลองกด detail ก็คือปุ่มจะมีตามนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้จอยเนี่ย ปุ่มพวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ให้เรากด confirm ไปแล้วกด confirm อย่างนี้นะครับ ลองกดให้ดูนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อย ใช้จอยได้แล้วง่ายๆมากๆ เกมนี้บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับ และง่ายๆเลยก็คือใช้ปุ่ม R2 นะครับ เป็นปุ่มคันเร่ง แล้วก็ปุ่ม Y นะครับ ปุ่ม Y เป็นเบรกนะครับ อันนี้อนาล็อกขวานะครับ ใช้เป็น อนาล็อกขวาพอเราดันขึ้นไปเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผม ปุ่ม L1 R1 L2 ไม่ได้ใช้นะครับผม X ไม่ได้ใช้ A ไม่มี B ไม่มีนะครับ ก็คือใช้เท่านี้นะครับผม ภาพสวยมากครับเกมนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูว่าถ้าเป็นเกมที่รองรับจอเนี่ยเราสามารถต่อจอเล่นได้เลยนะครับและจอยต้องรองรับด้วยนะครับไม่ต้องลงแอปไม่ต้อง jailbreak อะไรเลยนะครับผมสำหรับ iPhone นะครับผมก็ประมาณนี้สนใจยังไงก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมทางแชททางไลน์ให้โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ